แน่นอนว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจในโลกของเทคโนโลยีมือถือ มีข่าวลือว่า Redmi กำลังทำการเตรียมตัวเพื่อเปิดตัวมือถือใหม่ ที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่อย่างมหาศาลคือ 9000mAh แต่นี่เป็นเรื่องอะไร มาดูกันว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ๆของ Redmi จะทำให้เราได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างไรบ้าง แหล่งข่าวที่มีชื่อเสียงอย่าง Digital Chat Station ได้เผยข่าวลือว่า Xiaomi บริษัทผู้ผลิตมือถือที่มีชื่อเสียงกำลังทดสอบสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 9000mAh ถ้าคุณคิดว่ามือถือทั่วไปมีแบตเตอรี่ขนาดนี้ก็ถือว่ามากแล้ว ก็คิดอีกครั้งนะเพราะมันมากกว่าค่าเฉลี่ยของมือถือในตลาดมากเลยทีเดียว แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจเพียงแค่นี้เท่านั้นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 100W Fast Charging ซึ่งหากเป็นความจริงจะเป็นการผสานความจุแบตขนาดมหึมาเข้ากับระบบชาร์จที่ทรงพลังในเครื่องเดียว ถือเป็นแนวทางที่ค่อนข้างทะเยอทะยานสำหรับ Redmi ที่ปกติมักเน้นความคุ้มค่ามากกว่าความสุดขั้วด้านเทคโนโลยี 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 แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจเพียงแค่นี้เท่